ลมเย็นๆที่พัดมาเบาๆกับทิวเขาที่สวยงาม ลดหลั่นกันเป็นระดับ มันดูสวยมาก ที่ท้ายไร่ ปลายสวนของน้อย แม่หม้ายสาวใหญ่วัย40 ปี น้อย เธอกำลังนั่งกินลมชมวิว อยู่กับเพื่อนหนุ่มน้อยของเธอ ที่เขามาเยี่ยมเธอถึงในไร่สวน กับบรรยากาศหลังสงกรานต์ ที่มันร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน น้อย สาวใหญ่วัย40 ปี เธอรู้จักกันกับนบมานานแล้ว และพวกเธอ ไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันมาหลายวัน จนวันนี้ หลังจากผ่านงานสงกรานต์ไปแล้ว นบ แฟนเด็กหนุ่มน้อยสุดหล่อของเธอ ที่เขาเพิ่งจะมีอายุเพียง 25 ปี เขาก็ได้แวะมาเยี่ยมเยียนเธอถึงที่บ้าน ซึ่งเธอเอง ก็ดีใจมาก แต่ถ้าว่าในบ้านมันอากาศร้อนเหลือเกิน น้อย เธอจึงชวนนบ มานั่งกินลมชมวิว อยู่ที่สวนผลไม้ของเธอ และตอนนี้ มันผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว กับบรรยากาศที่ร่มรื่น ในสวนไผ่ตรงหวานเพชรน้ำผึ้งของเธอ ซึ่งมันอยู่ติดกับสวนผลไม้ของเธอ กับใบไผ่ ที่มันเป็นร่มเงาได้เป็นอย่างดี ในบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าว และลมเย็นๆ ที่พัดมาอยู่ตลอดเวลา กับแฟนหนุ่มน้อยของเธอ ที่เขาหน้าตาคมเข้ม ผิวขาว นบ เขามีรูปร่างสูงใหญ่ราว190 เซนติเมตร แข็งแรงบึกบึน รอยสักที่เต็มไปด้วยทั้งตัวของเขา มันทำให้แม่หม้ายสาวใหญ่อย่างเธอ มันหัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก นบ แฟนหนุ่มน้อยของเธอ เขานอนพักตากอากาศ อยู่กับลมเย็นๆ มานานนับ2 ชั่วโมงแล้ว กับบรรยากาศแห่งความสุข ของใต้ร่มเงาไผ่ ที่มันเย็นสบาย นบ เขาสบตากับเธอ แล้วยิ้มให้เธออยู่ตลอดเวลา กับเครื่องดื่มอาหารและกับแกล้ม ที่เธอเตรียมเอาไว้ให้กับแฟนหนุ่มน้อยของเธอ น้อย เธอตกผู้ไม้มานานหลายปีแล้ว แต่ทว่าเธอเอง ก็ยังคงดูดี ดูสวยและน่ารักเหมือนเดิม ไม่ต่างจากสาวน้อยทั่วๆไปในหมู่บ้าน เธอมีบ้านพักหลังเล็กๆ อยู่ที่ท้ายไร่ปลายสวนของเธอ และเธอ มักที่จะมาใช้เวลาว่าง อยู่ที่นี่อย่างเงียบๆ มันเป็นความสุขของเธอ และที่สำคัญไปกว่านั้น มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ที่เธอกับแฟนหนุ่มของเธอ จะได้มานั่งพักตากอากาศ กินลมชมวิว และมีความสุขกันอย่างเพลิดเพลิน ในหลายๆ ครั้งที่ผ่านมา น้อย เธอเหลือบเห็นก้อนเมฆสีดำกลุ่มใหญ่ ที่มันกำลังจะไหล เคลื่อนเข้ามาหาพวกเธออย่างช้าๆ กับเสียงฟ้าร้อง ที่กำลังดังขึ้นเรื่อยๆ นี่มันจะบ่าย 4 โมงแล้ว มันเป็นช่วงเย็น ที่ฝนมักจะตกในช่วงเวลานี้อยู่เป็นประจำ น้อย เธอสบตากับแฟนหนุ่มน้อยของเธอ แล้วรีบบอกให้เขาเก็บข้าวของ เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายเข้าไปในบ้าน ลมเริ่มแรงขึ้นมาแล้ว เธอกับแฟนหนุ่มของเธอ รีบเก็บข้าวของกันอย่างขมักเขม้น พร้อมๆกับสายฝนที่เริ่มโปรยลงมา น้อย เธอมองไปที่แฟนหนุ่มน้อยของเธอ กับรูปร่างที่บึกบึนแข็งแรง ดู smart man เหลือเกิน เธอยิ้มให้กับเขา ทั้งคู่รีบเดินกลับไปที่บ้านพักหลังน้อยที่อยู่ท้ายสวนของเธอ เพราะว่าฝนมันกำลังจะตกแรงขึ้นมาแล้ว น้อย เธอยืนอยู่ในตัวบ้านของเธอแล้ว กับแฟนหนุ่มของเธอ ที่เขาหอบข้าวของกลับมาอย่างพะรุงพะรัง เธอค่อยๆมองกลับไป ที่สวนป่าไผ่ของเธอ ที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา มันเป็นสถานที่แห่งความสุข ที่เธอได้รับจากแฟนหนุ่มน้อยของเธอ มันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก กับความเหงาและว้าเหว่ ของแม่หม้ายสาวใหญ่วัย40 ปีอย่างเธอ น้อย เธอมองสายฝนที่กำลังโปรยปลายลงมา ที่มันกำลังจะตกหนักขึ้นอยู่เรื่อยๆ เธอสบตากับแฟนหนุ่มน้อยของเธอ ที่เขาเปียกโชกจากน้ำฝนไปหมดทั้งตัว จนตอนนี้ เขาดูเปียกไปหมดเลย เธอส่งยิ้มให้กับเขา เขาเดินเข้ามาใกล้ๆกับเธอแล้ว เขาโอบที่ไหล่ของเธอ แล้วมองไปยังสายฝนที่กำลังโปรยปลายอยู่ด้านนอก หนาวไหมคะสุดหล่อ น้อย เธอกล่าวถามแฟนหนุ่มน้อยของเธอเบาๆ พร้อมกับส่งสายตาที่หวานซึ้งของเธอ เขายิ้มตอบกลับมาหาเธอ ทั้งคู่สบตากันอย่างหวานซึ้ง ก่อนที่สายฝน จะตกแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ กับสายลม ที่มันกระโชกมาอย่างแรง จนทำให้หลังคาบ้านหลังน้อยของเธอ มันมีเสียงที่ดังขึ้นอยู่ตลอดเวลา พร้อมๆกับเสียงของสายฝน เม็ดฝนที่มันตกลงมากระทบกับหลังคาสังกะสี ในบ้านหลังน้อยของเธอ ที่อยู่ท้ายไร่ปลายสวน ตอนนี้ เธออยู่ในอ้อมแขนของเขาแล้ว น้อย สาวใหญ่วัย40 ปี เธอกำลังมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง พร้อมๆกับสายฝน ที่มันกำลังเทกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง มันเป็นบรรยากาศแห่งความสุข กับบ้านหลังน้อย ที่อยู่ท้ายสวนของเธอๆ